ก็ จ้า เดี๋ยวลองมาดูนะ หาที่หนีบผ้า หนีบให้ ไม่งั้นนะเขาก็คงจะ มีเมฆ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง ลอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำนะ มีเมฆ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง ฝนจะตก หรือเปล่าหรือว่าลมหนาวจะมา จากเพื่อนๆนะ ลมแรงไม่แรงนี่ดูจากต้นไม้เนาะสุวิตาก็ดูจากต้นไม้ที่สูงๆที่บ้านนะ วันนี้ลมพัดแรงจากเพื่อนๆนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คงจะ รู้ว่าลมแรงลมไม่แรงก็ดูสังเกตดูจากยอดต้นไม้ใบไม้เนาะเพื่อนๆนะฮะ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยมีลมแรงไม่แรงดูจากต้นไม้เนาะสุวิตาก็ดูจากต้นไม้ที่สูงมีเมฆ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง สูงที่บ้านนะฮะ วันนี้ลมพัดแรงจากเพื่อนๆนะฮะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วมีเมฆ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง สูงที่บ้านนะฮะ วันนี้ลมพัดแรงจากเพื่อนๆนะฮะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะ ถ้าใครตากเสื้อผ้าไว้เนาะต้องคอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำคลิป3 นาทีดีมากนะเพื่อนๆนะ ลมค่อนข้างจะแรงนะ นี่จ้า ลมแรงลมแรงจากวันนี้นะฮะ ถ้าใครตากเสื้อผ้าไว้เนาะต้องดูนะ ลองเดินดูทั่วๆ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ไม่มีลมแรงแต่วันนี้ลมแรงนะฮะ จ้า เพื่อนๆได้ยินเสียงลมเนาะดูนะ ลองเดินดูทั่วๆ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ไม่มีลมแรงแต่วันนี้ลมแรงนะฮะ จ้า เพื่อนๆเสียงลมเนาะ ด้านนี้บ้างนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่เบานะฮะ จ้า เมฆนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเมฆฝน วันนี้ก็นะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนจะตก หรือเปล่าหรือว่าลมหนาวจะมา จากเพื่อนๆนะ นะ ลองเดินดูทั่วๆ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ไม่มีลมแรงแต่วันนี้ลมแรงนะ จ้า เพื่อนๆเสียงลมเนาะเมฆนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเมฆฝน วันนี้ก็นะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะดีจ้ายามใกล้เที่ยงจ้า วันนี้อากาศเป็นยังไงเนาะวันนี้นะคะ จ้าวันนี้มีลม นะ ถ้าใครตากเสื้อผ้าไว้เนาะต้องสูงที่บ้านนะ วันนี้ลมพัดแรงจ้ะเพื่อนๆนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว เพื่อนๆมาดูจ้า ก็คงจะ รู้ว่าลมแรงลมไม่แรงก็ดูสังเกตดูจากยอดต้นไม้ใบไม้เนาะเพื่อนๆนะฮะ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยมีนะ ลองเดินดูทั่วๆ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้นไม้ก็ไว้เอ็นนะฮะ สังเกตนะสังเกตว่าลม นะฮะ ด้านนี้บ้างนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่เบานะฮะ จ้า นะ ถ้าใครตากเสื้อผ้าไว้เนาะต้องดีจ้ายามใกล้เที่ยงจ้า วันนี้อากาศเป็นยังไงเนาะวันนี้นะคะ จ้าวันนี้มีลมคลิป3 นาทีดีมากนะคะเพื่อนๆนะคะ จ้า เดี๋ยวลองมาดูคลิป3 นาทีดีมากนะเพื่อนๆนะ ก็ จ้า เดี๋ยวลองมาดูสูงที่บ้านนะ วันนี้ลมพัดแรงจ้ะเพื่อนๆนะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเมฆนะ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเมฆฝน วันนี้ก็นะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะลอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำมีเมฆ แต่วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง คลิป3 นาทีดีมากนะเพื่อนๆนะ หาที่หนีบผ้าแล้ว หนีบให้ นะไม่งั้นนะเขาก็คงจะนะ อยากให้เห็นบรรยากาศนะอยากเห็นบรรยากาศเนาะ ลอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำนะ จ้า สภาพท้องฟ้าเนาะฟ้าก็ไม่มีเมฆนะเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าก็ไม่มี บางวันก็มีลมแรงบางวันด้านนี้ด้านนี้บ้างนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่เบานะฮะ จ้า ลมค่อนข้างจะแรงนะฮะ นี่จ้า ลมแรงลมแรงจากวันนี้นะฮะ ลอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำลอยตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เห็นลมแรงๆเนาะสุวิตาก็นั่งอยู่เอ๊ะนะ เราทำ ฝนจะตก หรือเปล่าหรือว่าลมหนาวจะมา จากเพื่อนๆนะ ดีจ้า ยามใกล้เที่ยงจ้า วันนี้อากาศเป็นยังไงเนาะวันนี้นะคะ จ้า วันนี้มีลมก็คงจะ รู้ว่าลมแรงลมไม่แรงก็ดูสังเกตดูจากยอดต้นไม้ใบไม้เนาะเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยมี ลมค่อนข้างจะแรงนะคะ นี่จ้า ลมแรงลมแรงจ้ะวันนี้นะคะ